ค่ะ มาแบบ
ไซโก้
โอเคเริ่มเลย ค่ะพี่พลค่ะวันนี้ มา
มากับทางไซโก้ครับผมมาร่วมแสดงความยินดีกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโฉมใหม่
เป็นไงคะได้เดินยัง
เปลี่ยนแปลงพอสมควรเหมือนกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าคงเป็นโฉมใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์วัยรุ่น
เรียกได้ว่า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นแบบแนวไหนคุณก็สามารถมาที่นี่แล้วก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งได้หมดเลยครับ
อย่างแบรนด์เราเซโกเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ
แบรนด์นาฬิกา
อ๋ออย่างตัวของผมนะครับก็เป็น ของผมได้รุ่นตัวแทนของความเป็นสปอร์ตเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยคือชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาแบรนด์ไซโกะของคนที่เขาเรียกว่า เป็นตัวแทนแล้วกันอะไรเงี้ยครับคือแบบจะเป็นแนวแบบสปอร์ตหน่อยมีความแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง
ก็ถ้าใครอยากจะแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตต้องแบบพี่พลได้เลย
ครับผมถ้าใครอยากที่จะมีความแบบสปอร์ตแบบพลนะครับก็สามารถมา
จริงๆ
เลือกดูได้ที่ไซโกะครับ
จริงๆพลเป็นคนติดนาฬิกา
นาฬิกาติดครับค่อนข้างติดเลยเพราะว่าต้องแบบเหมือนใส่ตลอดเวลาด้วยต่อให้แบบไม่ได้ดูเวลาก็ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเป็นพ็อปที่ขาดไม่ได้สำหรับเรา
สิ่งที่ขาดเพราะว่ามันที่ขาดไม่ได้เพราะเหมือนแบบเราชินกับน้ำหนักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบพอมันไม่ได้ใส่นาฬิกาหรือว่าช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแขนมันเบา
ไม่ได้มีนาฬิกาไว้ดูเวลาเท่านั้น
บางทีมันก็เป็น accessory ด้วยอะไรให้แบบเราแบบดูมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยอะไร
ซึ่งโดยปกติแบบถ้าเป็นนาฬิกาสำหรับคนอะ พร้อมเปย์ไหม
สำหรับพลเหรอครับ พร้อมเปย์ถ้านาฬิกาเรือนนั้นนะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พล
อ่าอ่าอ่า
คือต้องมีความแบบ มีความทันสมัยนิดนึงอยู่แล้วด้วยแล้วก็ต้องมีความสปอร์ตด้วยเพราะพลเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะแบบบางทีเรือนบางเรือนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนมากบางทีอาจจะดูไม่ค่อยมีความโฉบเฉี่ยวมากเท่าไหร่ผมก็อาจจะ ลังเลแต่ถ้าแบบโฉบเฉี่ยวปุ๊บผมแบบตัดสินใจง่ายเลย
ไอ้อย่างบางคนเขาแบบ เป็นของสะสมอย่างเงี้ยเราไหม
อาจจะยังไม่ขนาดนั้นอาจจะยังไม่ขนาดนั้นใช่ครับผม
เพราะราคาก็
ใช่เพราะว่านาฬิกาก็ไม่ใช่ถูกนะมันก็ต้องมีการตัดสินใจนิดนึงแต่ถ้ามีความแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เนี่ย เท่าไหร่เท่ากันอาจจะแบบมีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อสูงกว่าเออ
แปลว่าคือเราซื้อนาฬิกาต้องดูเรื่อ ของคุณภาพว่าเอาไปใช้โหมดอะไรบ้าง
แน่นอนหนึ่งเรื่องคุณภาพสองเรื่องของดีไซน์แล้วก็สามเรื่องของราคานิดหนึ่ง
เออเออ
อะไรประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้ถ้าให้บอกว่ามีนาฬิกาประมาณกี่เรือนคะ
ตอนนี้แหละครับคือผมมาใช้หลักๆอยู่แค่ไม่กี่เรือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ พยายามที่จะหมุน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 เวียนนะแต่มันก็ยากอะเพราะบางทีชอบเรือนไหนก็ใส่อยู่นั่นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือแบบว่าถ้าชอบเรือนนี้ ช่วงนี้ก็จะใส่เรือนนี้
ใช่เพราะว่าแสดงว่าเรือนนั้นเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คือแบบช่วงนี้อาจจะแบบออกกำลังกายเยอะหน่อยหรือว่ามีความแบบสบายๆ relax แต่งตัวแบบสบายๆไม่ได้แบบทางการมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบใส่เรือนนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะต้องออกไปวิ่งอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วต้องแบบเอานาฬิกาคู่อะไรอย่างงี้มีไหม
อันนี้ก็
อะไรเล่าอะไรเล่า
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นเราไม่ต้องคู่ขนาดแบบขนาดนั้น
ปาดเหงื่อนะ
โอ้ถามเรื่องนี้ร้อนเลยอะ <laughs> ร้อนเลย
ทำไมอะ ในเมื่อมันเป็นความที่เราไม่ได้ไม่แบบไม่ขาดอะต้องมีตลอดมันก็น่าจะมีคู่กันได้นะ
ก็ ต้องดูด้วยว่าเขาชอบหรือเปล่าคือถ้าเขาชอบเนี่ยผม
โทรเลยไหมโทรเลยปะ
พี่ชอบไหม
เออโทรเลยปะ
ถ้าชอบก็ไม่แน่ไม่แน่ถ้าชอบไม่แน่
เออ digital footprint นะคะ
ถ้าชอบนะแต่คือต้องใช้จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าซื้อไปให้แล้วแบบอาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องถามเขา
เพราะว่าถ้าซื้อแล้วใช้จริงเนี่ยก็น่าซื้อ
เออ
รายเรือนไหนว่ากันอีกทีนะ <laughs> วงเล็บ <laughs> ว่ากันอีกที
เราเป็นคนเลือกเหรอหมายถึงว่าถ้าแบบเขาชอบแต่เราเป็นคนเลือกอย่างเงี้ยเหรอ
ผมกลัวที่การที่แบบว่าซื้อแล้วแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบแต่ละเรือนมันไม่เหมือนกันมันต่างกันนิดเดียวคนก็ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้รู้ใจเขาอยู่แล้วเหรอ
รู้แหละว่าชอบแนวไหนแต่แบบ
อ่า
รายละเอียดเล็กๆบางทีแบบยังอ่ะอาจจะยัง
อ่า
ไม่ทราบ
อย่างสมมุติถ้านะต้องซื้อของขวัญเป็นนาฬิกาให้เขาเขาชอบแบบไหน
เขาชอบแบบไหนไม่ได้หรูๆมากแน่นอนตัดทิ้งเลยเรื่องความหรูมากๆคล้ายๆกัน
อ่า
เชื่อผมว่ามันต้องมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีการแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการที่ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
เออนี่ไงแปลว่าซื้อคู่ได้ละ
อ่ะก็ได้ <laughs> ถามไม่ถามมากก็สรุปก็ได้อยู่ดี <laughs> เออครับผม
อ่ะ บอกล่าสุดก็คือหวานมากนะคะคน แซววันไปวันเกิดหรือวาเลนไทน์
วันไทยยังไม่ถึง
เขาแซวไง
อ๋อโอเค
ว่าวันเกิดหรือวาเลนไทน์
วันเกิดอ๋อมันก็วันเกิดเขาแล้ววันเกิดผมก็เหมือนกัน
อ่า
ถึงว่าแบบ
ฉลองคู่ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกครับส่วนวันเกิด เขาก็เซอร์ไพรส์ผมสองรอบ
จริงเหรอ
ใช่สองรอบคือตอนแรกอะผมเหมือนผมต้องไป แล้วว่าไปทำบุญที่นครพนม
เออ
ไปทำบุญที่นครพนมแล้วก็ แล้วเขาอะเซอร์ไพรส์เรารอบหนึ่งก่อนที่ผมจะบินไปนครพนม แล้วหลังจากนั้นตอนที่ผมอยู่นครพนมเขาก็บินตามไปผมงงมากว่าเขาไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วคือเขาไม่บอกไม่อะไรเราเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่บอกคือเขาบอกว่าเขามีติดถ่ายละครได้ถ่ายซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เขาอาจจะอยากว่าเซอร์ไพรส์เรากลับเหมือนที่เราไปพิษณุโลกหรือไปที่ไหนนะ
ก็ ใช่ๆอาจจะอย่างนั้นแต่ก็ถือว่าสำเร็จเพราะว่าผมก็แบบเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งโดยปกติใครเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ใครแล้วแบบสำเร็จมากกว่ากันพลหรือคุกกี้
จริงๆอะไม่ค่อยอยากเซอร์ไพรส์เพราะมันแบบมันจะแบบตื่นเต้นมากอะเวลาไปเซอร์ไพรส์ใครอะ
แปลว่าเธอเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จค่ะถ้าเธอพูดประโยค
ทำไมอะ
ก็เธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากแปลว่าเขาจับได้ทุกที
แต่ไม่ผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ถ้าเซอร์ไพรส์จริงๆคือพิษณุโลกมาแหละเซอร์ไพรส์สุดๆแล้ว
อ่า
ส่วนเขาก็เซอร์ไพรส์อย่างเนี้ยสุดๆเหมือนกัน
ซึ่งโดยปกติใครทำเซอร์ไพรส์มากกว่ากันโดยปกติ
เท่ากันตอนนี้หนึ่งแต้มเท่ากัน
เหมือนจะ
อ๋อเฉือนเท่ากันตอนนี้เสมออยู่
แต่ผมก็ไม่อยากจะ 2-1นะผมคิดไม่ออกแล้วด้วย <laughs> ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไง
แต่เขาอะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดอะสองครั้ง
ไม่ผมคิดอยู่แล้วว่าต้องมีเท่ากับครั้งเดียวถือว่าครั้งเดียวตอนที่ไปนครพนม
เพราะว่าเธอไม่ยอมให้เขาชนะมากกว่า
ไม่ให้ไม่ให้
อ่ะแล้วครั้งที่สองเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่พลบอกว่าเซอร์ไพรส์สองครั้งอีกครั้งหนึ่งที่เขาเซอร์ไพรส์คือเรื่องอะไร
เออ
ที่ก็บินไปที่นครพนมไงฮะคือ
เออและอีกอัน
ครั้งแรกคือตอนที่ เหมือน
ก่อนไปนครพนม
ก่อนไปนครพนมแต่เซอร์ไพรส์อันนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ะมีอยู่แล้วแหละเพราะว่านัดกันดิบดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนั้นไม่ได้แต่ตอนที่ไปนครพนมคือไม่ได้นัด
อ๋อ
เขาบินตามไปโดยที่แบบผมไม่รู้อะไร
อ่า ทำไมถึงชอบการเซอร์ไพรส์โดยการบินไป
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออ
<laughs> ใช่ไหม
อ่ะแล้วตอน moment เราทำไมเราถึงเลือกเซอร์ไพรส์ด้วยการบินไปล่ะ
ไม่บินผมขับรถ
ขับรถไปทำไมถึงต้องไปไกลๆขนาดนั้น
<laughs> ไม่จริงๆผมแค่อยากแบบคือผมว่างแล้วอยากไปให้กำลังใจเฉยๆอะไรเงี้ยคือไม่ได้ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ที่แบบอยากเห็น react เออ
แล้วพอเหตุผลไปได้แล้วเป็นยังไง
ก็เฉยๆแต่จริงๆอะคือผมอะต้องแค่แบบอยากไปให้กำลังใจจริงๆคือไม่ได้แบบอยากให้เขาช็อกขนาดนั้นอะไร
อ่ะแล้ว
คนรอบข้างค่อนข้างรู้เห็นเป็นใจนะทั้งเขาทั้งเราอะแบบทีมหลังบ้านแข็งแรงมาก
จริงครับจริง ทีมหลังบ้านแข็งแรงใช่อย่าง
เออ
ผมไปเซอร์ไพรส์ทีมหลังบ้านก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยรู้เห็นกันหมด
เออ
เออ
เขาเซอร์ไพรส์ผมเขาหลังบ้านก็รู้เห็นกันหมดแล้วแต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะผมก็แบบเชื่อเพราะว่ามีความเป็นไปได้หมดเลย
โอ้
แล้วผมก็แบบโอเค
ส่วนใหญ่ทีมหลังบ้านเขาเป็นทีมใครเป็นทีมคุณหรือเป็นทีมเขาหมายถึงว่าแบบเวลาเชียร์
ทีมผม
หรอมั่นใจเลย
จริงเหรอ
มั่นใจ
คิดว่าเขาเป็นทีมเราแน่นอนอย่างเงี้ยเหรอ
ทีมเราแต่เวลาเซอร์ไพรส์นี่คือร่วมมือกันดิบดีกับฝั่งนู้นหมดเลยนะ <laughs> เออ
ไม่ได้เข้าข้าง
ก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ไงก็เลยไปร่วมมือกับทางนู้นอะไร
เราคิดไหมว่าผู้หญิงคนนี้จะทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ขนาดนี้แบบเลือกถูกแล้ว
อืม
คิดเลยเหรอ
ก็ไม่ได้คิดว่า <laughs> ก็ไม่ได้คิดว่าเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย มีส่วนร่วมในแบบในวันสำคัญอะไรเงี้ยผมก็ happy แล้วคือไม่จำเป็นว่าต้องเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะใจจริงของผมอ่ะไม่ชอบการถูกเซอร์ไพรส์เพราะมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอ่ะโดนเซอร์ไพรส์มันตื่นเต้นตัวเอง
อ้าวแต่เราไม่รู้ตัวไงพี่พล
มันก็แบบ ก็เขาเรียกว่าเฉยๆดีกว่า
เราเป็นคนถูกเซอร์ไพรส์เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วคนทำเซอร์ไพรส์เขาต้องตื่นเต้นกว่าสิ
แต่เวลามันโดนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพลาดตรงไหนไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่า ทำไมเราพลาดอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราทำไมจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาก็แซวว่าห่วงมากเค้กก้อนนั้นที่เขาถือไปให้ไม่ให้ใครจับเลย
เอาก็เขาอุตส่าห์แบกมาเนาะหูแบกมาแบบตั้งหลายกิโลเกือบโลอย่างเงี้ยเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
เออสองปอนด์นะ อ่ะแล้วของขวัญนะคะได้อะไรคะ
แต่ได้ลำโพงเล็กๆบลูทูธอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะของเก่ามันพังไปแล้วเขาก็เลยแบบซื้อให้อะไร
เออ
อ่ะแล้วของขวัญที่เราให้เขาอะ
ของขวัญที่เราให้เขามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าใส่ข้อมือน่ารักน่ารักที่แบบ limited
เกลียดคำหันมาขิงว่า limited
limited จริงๆมันมีอันเดียวอะ
ไม่ใช่เธอหันมาขิงมาก
มันเป็นแบบว่าชื่อสลักชื่อหรืออะไร
ไม่ใช่หลักชื่อครับมันเป็นแบบเอารูปใส่เข้าไปข้างในนั้นแล้วแบบ
อ๋อคือมีอันเดียวในโลกอย่างเงี้ยเหรอ
คือมัน อันเดียวในโลกใช่รูปใส่ไป
คือเราสั่ง
รูปเดี่ยวรูปผมนี่แหละรูปผมตลกตลกด้วย
เอารูปเราให้เขาใส่
ใช่
เหมือน
ติดตัว
ไม่คือมันเริ่มจากที่เขาเอารูปผมมาไปทำ
คล้ายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเหรอ
AI
เออ
แล้วก็ AI นะเขาชอบมากเขาตั้งเป็น wallpaper มือถือเลยนะ
เออ
เออ
แล้วผมก็บอกชอบอะไรขนาดนั้นอะไรผมก็เลยเอารูปนั้นนะไปใส่เข้าไปในกำไรอะไร
อ๋อเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม
ประมาณนั้น <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบมันต้องส่องมาถึงจะเห็นอ่ะเออ
คนไม่เขินเหรอสมมุติถ้าเขาเอาไปอวดใครแล้วเป็นหน้าเราที่แบบ
ตอนแรกเขินตอนนี้เอาเลย <laughs> เอาเลยใช่
อ่ะจริงเหรอคือสมมติถ้าพี่เจอคุกกี้แล้วพี่ขอให้คุกกี้โชว์ทุกคน
ขอดูขอดู
คุกกี้ก็ไม่เขินแล้วนะผมงงมากผมก็ถามว่า
เขาไม่เขินอยู่แล้วเพราะเขาโชว์
<laughs> ไม่เขินไม่เขินผมชินแล้วเพราะรูปนั้นมันก็ลงแบบพวกแบบว่าในโซเชียลไปแล้วด้วยอะไร
อ๋อทำไมถึงไม่ให้ถึงเลือกที่จะเป็นรูปตัวเองมากกว่าที่จะเป็นรูปคู่อ่ะ
เพราะว่ารูปนั้นอ่ะเขาคือเขาตั้งแต่ AI มัน gen ออกมาเขาแบบยิ้มมีความสุขผมชอบตอนที่เขายิ้มอะไรเงี้ยผมก็เลยเอารูปนี่แหละ
อ๋อ
เวลาเขาดูอีกทีเขาก็ยังยิ้มอยู่นะ
อ๋อ
ผมก็เลยแบบชอบ
เวลา
moment นั้น
อ๋อเวลาเขาดูเขาจะได้ยิ้มตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วเราพอเห็นเขายิ้มเราจะได้มีความสุข
ถูกต้อง
มันไหนอุ่นใจเหมือนมีเราไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สมมติว่าเวลาแบบถ่ายละครทำงานเหนื่อยๆเงี้ยก็แบบ
อ่า
อย่างเงี้ย
ประมาณว่าถ้าทนนี่ได้งานก็ทนได้เหรอ
ไม่ขนาดนั้นมันเป็นรูปน่ารักน่ารักที่ดูแล้วยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนที่เขาให้เขาอะ หน้าตา acting เขาเป็นยังไงตอนที่พอเขาเห็นว่า
เขางงมันคืออะไรผมต้องทำให้ดูว่ามันทำยังไงได้บ้างเอาแสงไปส่องเข้าไปในรูมันก็จะเหมือนโปรเจคเตอร์ที่ฉายไปที่ผนังได้อะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ จริงเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยเราคิดเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบไม่ใช่หมายถึงว่าการที่จะเลือกของขวัญน่ะ
<laughs>
ใส่ใจ
นึกออก
มันมีความ
ใส่ใจราย
ว่ามี
ละเอียดใส่ใจราย
ละเอียดรายละเอียด
detail
ละเอียด
อ๋อไม่มันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าแบบ คือผมไม่ได้คิดมาล่วงหน้าหรอกผมก็แบบผ่านๆไปแล้วเห็นแล้วเฮ้ยอันนี้แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้คิดว่าอยากจะให้อันนี้ตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย
แต่เห็นรอยยิ้มเขาทุกอย่าง
อะไรวะทำไมมันแล้วไงอ่ะมัน มันทำยังไงเหรอส่องไปก็ไม่เห็นอะไรเลย
เออ
ต้องมีมุม
อันนี้ขอหลังไมค์นะอยากรู้ สั่งที่ไหน
เออ
<laughs>
ข้างรักเหมือนกันนะคุณอะ
หรอ
โอ้ยเออเธอเนี่ยที่สับ
อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเอง
อุ้ย
อ้าวมันก็มีคนเดียวเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็
อะเลเวลล่ะ
เลเวลให้ตัวเองเหรอครับ
เออคิดว่าถ้าให้คะแนนตัวเองในการข้างรักเบอร์เนี้ย
เต็ม10เต็ม10
เท่าไหร่
ข้างรักเอา7แล้วกัน7พอ
เจ็ดก็เยอะนะ
7พอ มีคนมากกว่าผมอีกเปล่าน่าจะมีนะ จริงปะเนี่ย อ่ะ7 7
เราลองทำสัก10
7เต็ม 5อย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
พี่อยากรู้ เออพี่อยากรู้ว่าถ้าพอบอกว่าเลเวลเนี้ย7พี่อยากรู้ว่าถ้า10อ่ะมันประมาณไหนเคยคิดไหมว่าถ้าเราแบบเลเวล10อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้อยากคิดว่าแบบว่าอยากเอาชนะความคลั่งรักคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยอยากให้แบบก็เป็นตัวของตัวเองไงแหละในสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับเขาเราก็เป็นตัวเองที่ไม่ได้แบบว่าพยายามทำเป็นตัวคนอื่นอะไรเงี้ย
เออ เป็นเยอะอยู่เดี๋ยวพี่จะรอวันที่10แล้วคนมาบอกพี่ด้วยนะว่าพี่เนี่ยผมแบบ จาก7ผมมา10ละ
10คือแต่งงานเลยนะ
เอางี้ดีกว่า พี่เดินมาถึงบอกว่าเนี่ย10แล้วก็พอแล้ว <laughs> เออ
เอ้ยจริงเหรอ เอาถ้าเป็นพี่เมื่อกี้พี่ก็ให้10แล้ว
เอาเหรอ
เออ
ไม่ก็ของขวัญเองแค่ของขวัญเห็นป่ะก็แบบทั่วไป
แต่ detail ไงคุณแบบว่าแบบ เออคิด
เล็กๆน้อยๆเองนิดหน่อย
เออเดี๋ยวรอดูนะคะโอเคขอบคุณค่ะพี่
ครับผม ขอบคุณครับ
ชอบจังเลยเวอร์ชันนี้
เออ
คน
อะไรนะ
เวอร์ชัน
เวอร์ชันนี้คนคือคน
ชอบเวอร์ชันนี้จังเลย
รำคาญเหลือเกิน
โห
เออเหม็นความรัก
กี่ปีแล้วดีกว่า
นี่ขิงอีกขิง
ให้มีบ้างให้มีบ้าง
อย่าให้มีบ้างนะ
ครับ
อุ้ยพี่พลกล้องเดียวลูก เปลี่ยนท่าสิอยากได้
ครับ ครับ
เย็น